สวัสดีครับ สำหรับคนที่ใช้มือถือของ Xiaomi บางทีเราอาจจะอยากรู้ว่าแอป ที่เราโหลดไว้ในเครื่องของเรา เราใช้งานมันไปเมื่อไหร่ แล้วก็มีแอปไหนบ้างที่ติดเครื่องมาและเราไม่ได้ใช้ เราจะได้ทำการลบทิ้ง เราสามารถมีวิธีดูได้ ง่ายๆ สำหรับคนที่ใช้มือถือ Xiaomi ก็คือให้กด ตุ่มนำทางด้านล่าง จะมีอยู่ 3 ปุ่มคือปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ ปุ่ม Recent App ให้กดปุ่ม Recent App หรือปุ่มสี่เหลี่ยม 1 ครั้ง แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมา ให้กดเข้าไปที่คำว่าจัดการแอป ตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปแล้วให้เราทำการรอสักครู่หนึ่งเครื่องมันทำการประมวลผล หาแอปทั้งหมดที่เราใช้ในเครื่อง แอปทั้งหมดที่มีในเครื่องว่าเรามีอยู่ กี่แอป แอปทั้งหมดเมื่อแอปทั้งหมดขึ้นมาแล้วให้เราเลื่อนดูได้เลยว่า เราใช้งานแอปไหนไปบ้างแล้วมีแอปไหนบ้าง ที่ไม่ได้ใช้งาน ส่วนด้านบนที่เป็น มีสีฟ้าเป็นนั่นคือ แอปของตัวเครื่อง ที่ติดมากับเครื่อง นี่เราก็จะมีแอปโคม เราก็สามารถดูได้ว่าเราใช้เมื่อ 11 วันก่อน แอป Pearl Remote แอป OneDrive ไม่เคย เรียกใช้ เข็มทิศไม่เคยเรียกใช้ เครื่องคิดเลขใช้เมื่อ 1 วันก่อน ไดใช้เมื่อ 27 วันก่อน ตัวแก้ไขคลังภาพ ไม่เคยเรียกใช้ เนี่ยครับ เราก็สามารถเปิดดูได้จากมือถือเสี่ยวมี่ ดูว่าแอปไหนบ้างที่เราไม่เคยใช้ และ มันไม่จำเป็น มันก็ ทำให้เครื่องเราอืดแล้วก็ช้า แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถลบทิ้งไปได้เลย เปิดดูจากด้านนี้ได้เลย อย่างเกมที่เราโหลดมาเราไม่ได้ใช้มัน เราก็ ลบทิ้งได้เลย เราถอนการติดตั้งได้จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ก็คือกดไปที่ตัว แอป สมมุติว่าอันนี้คือแอปเกมที่จะต้องการลบ ก็กดเข้าไป แล้วดูที่ด้านล่างจะมีคำว่าถอนการติดตั้ง เราก็กดที่คำว่าถอนการติดตั้งได้เลย หากชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ